รายการนี้เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ
เอามืออังๆได้ห้ามโดน
ดมได้ไหมดมได้ไหม
นิดเดียว
เดี๋ยว กองเชียร์ป่ะ ฮะถอดตรงนี้อะไรจะขี้ ไม่ให้ถอดสักทีไม่ให้ถอดสักที
โอ้ยพี่จ๋า
นี่ปี 2565 แล้วนะครับปีเสือนะครับผมปีเสือต้องล่าเหยื่อกันหน่อยล่าเหยื่อหน่อยปีเสือเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องโทรหาคุณซานินะครับเพื่อจะมาเป็นเมียผม1คืนแฟนฉัน1คืนโทรเลยครับ โทรแล้วโทรแล้ว โทรแล้ว ทำไรอยู่อ่ะ
มาเจอลูกค้านัดเจอลูกค้า
เลิกงานยัง <laughs> จะชวนไปกินบะหมี่เหรอ
คุยกับกูเป็นกันเลยนะ
<laughs> ช่องแจ็คแฟนฉันอยากได้คนสวยอย่างคุณซานิมาเป็นเมีย1คืนเคยดูไหมแฟนฉัน1คืนอะ
ดูรังเกียจด้วยไม่ชอบ
ไม่ชอบเรื่อง
มันขนเยอะอะไม่เอารำคาญ
เอางี้ผมเอาใจพี่ผมขอไหว้พี่แหละปีเสือเนี่ยผมขอล่าเหยื่อเป็นพี่หน่อยผมอยากนอนกับพี่แต่ไม่โดนตัว
ห้ามโดนตัว
อ่ะได้
เอามืออังๆได้ห้ามโดน
ดมได้ไหมดมได้ไหม
นิดเดียว
แต่ขอไปดูแลตัวเองก่อนไม่ชอบอะไรพูดมาทำตามหมดทำหน้าหรือให้ทำอะไร
ไปอาบน้ำไป grooming ขนไม่ชอบ
แล้วพี่ใจกับผมไหมพี่มานอนกับผมไหมล่ะ
ที่ไหน
ใจกลางเมืองกรุงเทพโรงแรมผมเอง
โอ้ยเดี๋ยวนี้มึงเปิดโรงแรมจิ้งหรีดแล้วเหรอโอ้ยเดี๋ยวนี้มึงเปิดโรงแรมจิ้งหรีดแล้วเหรอ
จิ้งหรีด <laughs> ไม่ใช่จิ้งหรีด หัวช้างหัวเดียวกับโอ๊ตปราโมทย์เลย
หัวช้างเออได้ไปทำเรื่องขนไหมเรียบร้อยไม่ชอบ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่ซานิยอมมามึงแฟนฉัน1คืน ลูกเพ่ผมอะสวัสดีครับซอ
ดีๆนะมึงอยู่กับเจ๊
โอเคเจ๊ผมจะขอที่พักโรงแรมหัวช้างนอนกับคุณซานิ1คืนได้ไหมครับบอส
ได้เลย FC ทั้งคู่ชอบ
เพราะผมก็หัวช้างพอสมควรคุณเบียร์หัวอะไรครับ
นะหัวเบนซ์หัวเบนซ์เฮ้ย
แล้วก็ผมฝากสั่งเจ๊แดงเพราะว่าก่อนนอนผมอาจจะนอนกับซานิแล้วก็เฮ้ยแล้วผมอยากรู้ว่าห้องอาหารของโรงแรมหัวช้างมีไหมพี่
มีครับมีครับเป็นอาหารไทยลองกินดู
ตกหัวเท่าไหร่ครับพี่เบียร์หัวเท่าไหร่
ใช่ใช่ มันเป็น à la carte มันไปสั่งเอา
หัวเท่าไหร่พี่เบียร์
มันไม่ได้เป็นเซตไงไม่ได้เป็นเซต ไม่ได้เป็นเซต
เฮ้ยเจ๊ตลกอะคุยกับเจ๊ดีกว่า แต่พี่เบียร์เขารักเจ๊มากนะผมบอกเลยนะ
จะดีแน่ เตียงเดี่ยวเตียงคู่
ขอเตียงคู่ครับเพราะว่าซานิเขายอมนอนพี่
เอาไว้ผมก่อนนะ
งั้นผมไปที่โรงแรมหัวช้างนะพี่เบียร์นะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากนะพี่เบียร์ครับขอบคุณนะครับซอขอบคุณนะครับเจอกันครับสวัสดีครับไปเดี๋ยวเราไปที่กังนำนะฮะไป
ตามสบายน้องรัก ครับครับ ครับครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับก็ได้มาอยู่ที่กังนำคลินิกนะครับผมรับปากคุณซานิไว้นะครับว่าจะมาเคลียร์ขนทั้งหมดเพราะอยากลงน้ำกับซานิไงไปตามมาเลย <laughs> มันพูดได้จริงใช่ไหมครับซานิเขาบอกว่าให้ผมมาที่กังนำเดี๋ยวคุยคุณหมอข้างในอยู่ข้างในนะครับพี่งั้นผมเข้าไปเลยนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับดูแลดีมากไปตามมาเลยครับ เอาละครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สาขาพอมนาดนะครับผมชั้น3นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยกังนำเนี่ยเขามีหลายสาขานะครับมีสาขาใหม่นะครับอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม9นะครับรวมทั้งหมดนะครับ11 สาขาด้วยกันผมเลือกมาที่นี่เพราะว่ามันใกล้แถวที่ผมเนี่ยมานอนกับคุณซานินะครับ1คืนนะครับแต่วันนี้ก็ต้องมาเคลียร์ขนก่อนนะครับและที่สำคัญมีข่าวดีมาบอกทุกคนด้วยว่าใครที่ยังไม่เคยเป็นลูกค้าของกังนำคลินิกนะฮะเพียงแค่ add นะครับผม add กังนำคลินิกนะฮะ add ไปเนี่ยคุณได้สิทธิ์ฟรีเลยเลเซอร์ขนจักรแล้ฟรีเลยครับผมบอกได้เลยนะฮะว่าดีมากๆนะครับดาราหลายคนเนี่ยนะที่มาเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องของเขาเนี่ยต่างจากที่อื่นมากๆมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอเขาครับไปกัน พร้อมเอาขนออกแล้วครับไปสวัสดีครับนี่วันนี้นะครับแจ็คขออนุญาตให้คุณพี่เนี่ยเคลียร์ขนของผมออกทั้งหมดเลย
สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะ
มีทั้งน้องหมออ้อย หมออ้อยนี่รู้ใช่ไหมคืออะไร
รู้ค่ะ
แล้วก็ขนขาด้วย
ได้เลย
เครื่องตัวนี้ครับมันดีกว่าที่อื่นยังไงครับ
เครื่องตัวนี้นะคะของกังนำนะ จะเป็นตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็นรองเท้า ND ที่ลงลึกถึงรากถึงโคนได้ดีกว่าตัวอื่นๆนะคะ แล้วก็จะกำจัดขนตั้งแต่ต้นเหตุของการเกิดขนเลย
แต่ผมนอนเลยใช่ไหมฮะ
นอนได้เลยค่ะ
นอนหงายหรือคว่ำก่อน
นอนหงายก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะทำช่วงบนก่อน ไล่บนแล้วค่อยลงล่างค่ะ
บนแล้วค่อยลงไปล่าง โอเค โอ้ยไหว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  โอ้ยระวังโดนน้องชาย
ส่วนข้างบนนะคะ ตรงข้างบนเรากำจัดเรียบร้อยแล้วตอนน้องก็คือทำเสร็จทายาเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปเราจะไปถึงขานะคะ เดี๋ยวเราจะทำเลเซอร์ขาต่อเนาะ
เรียบร้อยครับโอ้โหถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บอ่ะเหมือนอารมณ์เหมือนเอาแต่มันไม่เจ็บมากเพราะว่ามันมีลมเย็นช่วยลมเย็นเขาจะเป่าตอนแบบเขายิงเลเซอร์อะไรเงี้ย
ก็คือหลังการดูแลรักษาคืองดทาครีม1วัน แล้วก็งดถูสบู่1วัน
ถูห้ามโดนขาเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเว้นทะเลด้วยประมาณ2วันค่ะน้ำทะเล
เว้น น้ำทะเล
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันจะกัดแล้วมันจะทำให้เป็นตุ่มแดงแบบนี้อะไรเงี้ยมันอาจจะหายช้าหน่อย
โอเค โอเคโอเคเอาเลย
พอเราทำไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องอะค่ะ ขนมันจะเล็กลงบางลงเรื่อยๆเนาะ ให้เรามาทำทุกๆ3สัปดาห์นะคะ ขนเราจะได้หายไปไวขึ้นเนาะ แล้วขนมันจะได้เส้นเล็กลงไวขึ้นนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปหาคุณซานิแล้วว่าผมเนี่ยไม่มีขนแล้วนะครับไปกันเลยครับ ฮัลโหลเธอลงรถมาเลยจ้าจ้าสวัสดีจ้า <laughs> วงการมายาเธอ
โอ้
เป็นไงจ๊ะคนสวย
โหตายแล้วนี่ทีมเด็กรับรถเหรอเนี่ย
เอาไปเรื่องแล้ว <laughs> พูดงงกูตาแต่งตัวให้เกียรติมาเดทกับเธอไง
ปกติแล้วเสื้อยืด
อ้าวฉันให้เกียรติเธอเพราะว่าเธอเป็นแนวแบบว่าสวยน่ารักแล้วก็ high-end แล้วก็เริ่มปีเสือแฟนฉัน1คืนลงอ่างกับคุณซานิไม่มีแล้วตอนนี้ พี่ไม่มีแล้ว เอางี้
เดินพาเดินเข้าไปดิ
เดี๋ยวพาไปเดทก่อนไปห้องอาหารนะครับไป
โอเค โอเค โอ้โห
อันนี้จ้ะ
ไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะแบบทำอะไรหรูหราเพื่อดิฉันขนาดนี้ค่ะ
แต่เป็นห้องอาหารที่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์อาจจะให้ปิดตานิดนึง
เอาได้สิ
อ่ะไป
เอ้ยเดี๋ยวแล้วเปิดมาแบบคิมินาโตมิกัน
ไงไปโน่น
เฮ้ยนี่โต
เพลงอะไรกัน
อะยังไง
เอาปิดตาไป
อ่ะไป
ไปหลับตาไว้นะ
อุ้ยที่รักมันจะดีเหรอ เอายังอ่ะเปิดได้ยังอุ้ย
เป็นไง
กูถามคำนึงเทียนไปไหนตรงนี้ต้องมีเทียนนะอมเทียนผมทำไม อมเทียน
กองเชียร์ป่ะ ปิดตาไว้นะจะเสิร์ฟแล้ว นี่เพื่อนที่รักเลยใช่ใช่
โอมากาเสะเลยเหรอ
โอมากาเสะพร้อมนะ
อืม
คำละ20,000
อืม
เพื่อเธอที่รัก
อืมอืม
เปิดตาเลย
พากูมาเพื่อมาแดกกะเพรา
ใช่
มีหน้าเราไม่มีผู้หญิงเอา แต่ว่าเครื่องดื่มไม่คิดจะมอมกูเลยเหรอ
ค่อย
อ๋อเอาได้สิ
ค่อยๆก่อนเธอ
โอ้โหดูท่าจับแก้ว มึงจับให้มันมีแบบมีกลาสหน่อยดิอย่างเงี้ย ชื่นใจเหรอ
อร่อย
แล้วสั่งมาทางนี้ทางเดียว
ไม่คนละครึ่ง
มึงพาผู้หญิงมาเดทมึงพาผู้หญิงมาเดทมึงขอข้าวคนละครึ่ง
ใช่ ใช่ เอาเด็กคนละครึ่งเลย เนี่ยคุณเนี่ย
จะได้รู้ว่าอยู่กันรอดไหมว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราแบบอยู่ด้วยกันแล้วแบบมี
ใช่เอา
เงินแบบไม่มี
ถูก
เราจะแบ่งกันกินได้ไหมแล้วกะเพราอ่ะ
ถูก กะเพรากันคนละครึ่งสิไข่คนละครึ่งถ้าเจอผู้ชายอย่างนี้เอาไหม
ให้มากัดก้อนเกลือกินกันเหรอกูก็โอเคกูก็ได้อยู่
ลำบากไปด้วยกันไง
ลำบากไปด้วยกันแต่ผู้ชายต้องหน้าตาดีนะถ้ากูถึงจะยอมทำอย่างเงี้ย
ปกติ ก็เงยหน้ามาสิ เดี๋ยวพาไปกินดีๆอันนี้แกล้งเล่น
เอาแกงเล่น
เขามีอาหารไทยเพราะว่าผมรู้มาว่าพี่เนี่ยแหละเป็นคนที่แบบ อาจจะชอบทานอาหารไทยเพราะส่วนใหญ่อาหารไทยแม่งหากินยาก
ถูกอาหารไทยที่อร่อยอ่ะทำยากนะ
นะ อันนี้นะ เป็นห้องอาหารนะอะไรนะพี่ มิเสีย5 4 3 2
ใครอ่ะ
อันนี้เป็นคนสคริปต์คนบอกสคริปต์ แต่ที่นี่
มันก็ไปบอกใกล้ๆดิ
มิสยาม ไปเดี๋ยวพาไปเลย
อ่ะไปอยากไปดูอยากไปดู
ไปอันนี้ของจริงแล้ว
เธอต้องจับมือสิเธอเป็นแฟนนะ
นี่เลยครับ
อุ้ย
ตามที่ต้องการ
มึงเอาผมปูปืน
ไม่ใช่ผม
มึง
ฮะ
ชีวิตกูไม่เคยมีอย่างนี้เลย
เดี๋ยวพามา
อุ้ยให้ดูแขนดูสิ
ขอบคุณครับ เริ่มติดใจแล้วเนี่ยไปนอน
ไปนอนเนี่ย กินก่อน
เอากินก่อน
ให้มันมีลงมีแรงเอาสวยอยู่นะนี่
ไฟไหม้แม่งไอ้สัตว์
ไม่ใช่ เทียนปลอม
อันนี้เป็นอาหารไทยคิดเป็นหัวนะหัวละ 1,000 บาท
ก็คือจะได้เซตเนี้ยทั้งเซตแต่ว่าเดี๋ยวจะมีแบบขนมด้วยใช่ไหมคะ
แต่เชฟดังนะ
ชื่ออะไร
กูก็มาพร้อมมึงเนี่ย เริ่มคันหัวแล้ว ไม่เคยเลยไม่เคยมาเดทไม่เคยมากินแนวนี้
โอ้โหเอาจริงนะกูเดทอ่ะ กูเดทข้างถนนนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะอยากรู้ว่าเขาอ่ะ จะไปกับเราแบบสไตล์เดียวกับเราไหม
แล้วถ้าคืนนี้เราพลาด
ไม่มีทางกูระวัง กินข้าวดีกว่า กินข้าวแล้วเดี๋ยวกินยาเดี๋ยวกูเอายานอนหลับไปกินเลย จะได้จบ
ไอ้ตัน
เธอ
เนาะ
โต๊ะเขาก็รู้มึงค่อยกิน
อะไรอะ
ค่อยกิน
ว่ากินข้าวกลับบ้านเหรอ นี่เขามีของหวานให้ด้วยเธอ
เห็น ก็ไม่ได้ตาบอดมาที่รัก
ปกติพี่ชอบมานอนโรงแรมหรือว่าพูลวิลล่า
ได้หมดนะเวลาไปต่างจังหวัดอะเข้าโรงแรมมันคืออยากพักแล้วเอาจริงสมมติไปอยู่อะก็ไม่ค่อยได้ว่ายน้ำนะชอบนั่งชิลนั่งดูสีฟ้าเฉยๆสีฟ้าสีเขียวอย่างเงี้ยคนเนี้ย
พร้อมนอนมาโอ้ โอ้ ง่วง
โอ้ acting
ง่วงแล้วอ่ะอยากขึ้นห้อง
ไม่ดีเดี๋ยวกูตามไป
ก็มันนอนไม่หลับอ่ะ
ก็ไม่ต้องนอน เอาไปนอนนะไปไป
เดี๋ยวสั่งออกกินไปด้วยเผื่อ
เอาอีกกินอีกเหรอ
เผื่อคืนหิว
อยู่
หิวหน่อยเถอะ
ได้
เจ๊แดงโทรสั่งเจ๊แดง
อุ้ย
ส้มตำไงเอาใจไงเป็นเซตปีใหม่
ชอบที่สุดเลย
ปาร์ตี้เซตปาร์ตี้
คอหมูข้าวคั่ว
โอ้โหสุดๆไปโรงแรมเตะข้างบนเลย
ที่สุด
ที่รัก
ตกน้ำตรงมือเหรอ
เฮ้ยฟัง จะเล่นตรงหน้าห้องเลย อันนี้นะบอกก่อนนะเบียร์ใบหยกไม่ได้ให้ฟรีนะ
มึงลงทุนเหรอ
10,000
พูดจริงไหมเนี่ย
คืนละ10,000ห้องสวีทดูเอง
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยเหมือนงานแต่งรุ่นเก่า
ก็นี่ไงทำเพื่อเธอไง
เออ คือเธอฉันพูดจริงๆนะเธอไม่ต้องทำหรูหราขนาดนี้หรอกตอนกันมันก็กระจายหมดแล้วกันมันก็กระจายหมดแล้ว
เธอทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ยกขา
อย่างเงี้ยเหรอกอดแล้วกอดไว้ อันนี้เธอของเธอเท่านี้ไหม ถ้าเจออย่างเงี้ยไปไม่เป็นแล้ว อุ้ยอุ้ยแล้วดอนน้ำ
เธอตกใจแล้วเหี้ย
เธอถอดเหี้ยอะไร
ก็ดูก่อน
เธอดูบรรยากาศห้องน้ำได้ไหม
ได้แล้วแต่เธอสิ
ฉันชอบนะบรรยากาศห้องน้ำอ่ะ
นี่
ฉันว่ามันเย็นดี
ก่อนไปห้องน้ำนี่
อะไรอ่ะ เธอเหมือนอะไรวะ
อะไร
เธอเหมือนพนักงานขับบขสเหมือนกันนะ
โอ้โหใส่ลาคอสดูไงก็ลาขึ้นอย่างเงี้ย มานี่
อุ้ยสวย
บอกแล้วที่พักนี่ทำนี่นะ
นี่คือเตรียมไว้หมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ฮะ
ถอดน้ำเหี้ยอะไรจะขี้ เป็นอะไร
ไม่ให้ถอดสักทีไม่ให้ถอดสักที ทำไมอ่ะทำไมดูแบบ ดูเหมือนแบบว่าแฟนฉันหนึ่งคืนที่ปกติผู้หญิงคนอื่นนี่เขายอมแจ็คหมดนะถูกไหม
อุ้ย
ไม่เป็นไรไปกันเองไม่เป็นไร เธอก็นอนกับฉันดิ เนี่ยรับไม่ได้แล้ว
เอาจริงนะถ้ากูเป็นเด็กนะแล้วกูเจอเสียงเนี้ย กูต่อยล่วงเลยนะ
ไม่ชมแบบอุ้ยกันเองมากเลย
มันกันเองไปอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนะ
กันเองไปมึงกับกูเนี่ยเอาจริงเลยนะตรงๆเลยนะเราเป็นได้แค่พี่น้องจากการแบบไลฟ์สไตล์เนี่ยกลิ่นตดมึงมาแล้วเนี่ย
บอกไงถ้าห่มผ้าห่มคืนนี้ด้วยกันปุ๊บ
ตายห่าตายห่า
นอนกรนด้วยนะบอก
ไม่ได้
ไม่ได้เลยตกลงทำไมอ่ะคือหมาย
มันไม่ได้แจ็คเราคือพี่น้องสอดทำเหี้ยอะไร
กูไม่เรียกมึงหรอกตกลงเราจบกันแค่นี้เหรอวะ
แค่นี้พี่น้องกูกับมึงพี่น้อง
เอ้า
มึงมันไม่ใช่สไตล์กู
ไม่ใช่แล้วมันโอ้โหพี่ผมพี่นอนปลอมๆก็ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ทำไมอ่ะเดี๋ยวก่อนดิ
อะไร
ก็นอนด้วยกันก่อนแป๊บเดียว
ไม่เอากูคัน เฮ้ย
ใครไอ้สัตว์เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เป็นเรื่องแล้ว
เจ๊แดงมาส่งครับผม
เจ๊แดง
เจ๊แดงเจ๊แดง the best can S T taste land ต้อง taste ต้อง taste เจ๊แลนข้าวเหนียวไก่ย่างหมูหันต้องกินต้องดงต้องแดกบอกไว้เลยคืนนี้ของจริงไม่มีจงไม่มีแจกซานงซานิบอกไว้เลยคืนนี้ เราสองคนกินอันนี้แบบลงแขก
ออกไปสัตว์
เอ้า
ออกไป
เขา
ไอ้เหี้ยเขาไม่นอนกับกูเนี่ยกูสั่งเจ๊แดงมามึงเป็นพนักงานเสิร์ฟใช่ไหม
พนักงานเสิร์ฟครับ
แล้วมึงแรปเกี่ยวกับซานิได้หรือเปล่า
ซานิซานิบอกไว้เลยคืนนี้เจอหุ่นแล้วโคตรจะฟิตจะชิคจะลิดโคตรจะร้อนจะแรงแต่บอกไว้เลยถ้าเห็นซานิก็อยากจะมาควงแขนก็บอกเป็นแฟน
แป๊บนึงกูไปละ
ทำไม
อุ้ย
อุ้ย มันน้ำหกเลยน้ำแตกน้ำแตกขอโทษทีขอโทษ ขอโทษน้ำแตก
ออกไปได้ตัด
น้ำแตกโอ้โอ้ขอโทษขอโทษ
โอ้ย
น้ำแตก บอกแล้วของผมมันแรง
แล้วเดือดร้อนด้วย มึงอะไรตกลงมึงมาเสิร์ฟเจ๊แดง
เจ๊แดง
อันนี้เป็นเซตปาร์ตี้
เซตปาร์ตี้
มึงออกไปก่อนไหมกูทะเลาะกับเขาอยู่ มึงไปออกไป
โอเคโอเคโอเค
ออกไปซะไอ้สัตว์เกือบแตกเลยเจ๊กันออกไปเลยออกไป ไอ้โจโล่งเนี่ยอะไรของมันเนี่ยไม่เธอจะไม่นอนกับเราใช่ไหมเนี่ย
จะนอนเหี้ยยังมาลองนะไม่อยู่เลย
ไม่ถ้าเธอ
ไม่เอา
ก็เอามาให้เธอนะอ่ะเธอเก็บไปสิ
ไม่เอา
ไม่เธอเอาไปเธอไม่คือเธอไม่มานอนกับฉันใช่ป่ะเพราะอะไรวะ
ฉันคันฉันไม่ชอบฉันว่าเราเป็นได้แค่พี่น้อง และเราสองคนคงเป็นไปไม่ได้
เจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไปย่ำยีนี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รักฉันคือรักแท้ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายมันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไปย่ำยี
เมื่อไหร่จะถึง100 ล้านวิว <laughs> แล้วเอาไงทีนี้ซานิไม่มานอนแล้วกูบอกแล้วให้หาแขกกล้าๆมาหน่อยเอาคนแรงๆเลยทีมงานมึงโทรมึงไม่รู้มึงหาใครก็ได้น้องไข่เน่าโทรไป
ไข่เน่าแล้วพี่
เอาไข่เน่ามาโทรไปเลย
ได้โทรศัพท์มา โอเคพี่ผมบอกแล้วครับเดี๋ยวน้องเดินทางมาเลยครับพี่
โอเค
ครับผม
เพิ่งชั่วหน่อยน้องไข่เน่ากูจะเอาให้ช่องปิวเลยวันเนี้ยไข่เน่าแช่น้ำกับกูนอนกับกูทำให้ซานิมันเห็นว่าเราของจริงไป
พี่เจ๊ครับ น้องไข่เน่ามาแล้วครับ
มาเลยกูพร้อมเลย
ครับน้องไข่เน่าครับเชิญเลยครับ
ไข่เน่า เล่นให้แม่งดูซานิไข่เน่า ที่รักที่รัก อะไรเนี่ยไข่เน่าไอสัตว์
มีแต่ไข่ตุ้มทีมงานโทร
ไม่กูบอกว่าให้เอาน้องไข่เน่าโอลิแฟนน่ะ
ตลาดมันวาย
โอ้ยไป
ตลาดมันวายแล้วเหลือแต่ไข่ตุ้ม
ไม่ใช่ไม่ มึงอะไรของมึงวะเนี่ยแฟนฉัน1คืนเฮียมึงไอชัดเจนมึงเล่นอะไรกูเนี่ย
ก็มาแล้วอะ
แล้วได้หมดหรือเปล่าเล่นเบาหรือเปล่า
เล่นยังไง
เดี๋ยวพูดแค่นายล้างจานเลยค่ะเฮียไม่เอานะ
ทำได้ทุกอย่าง
มึงไหวนะ
ไหว
ชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์
คุณไหวนะ
ไหวค่ะ
โอ้ยกูจะเอาไข่เน่ามึงนี่เฮียอะไรของมึงเนี่ยชัดเจน
เออลองดูก่อน you never try you never know ไงมึง
คืออะไรอยู่เนี้ยว่าไทยอยู่เนี้ยว่าโน
เนี่ย
เนี่ย <laughs> บอกได้หมด
ได้แค่ตกใจแค่ตกใจแค่ตกใจได้ไปดิ
สบายดีนะสบายดีป่ะสบายดีป่ะ สบายดีนะ ตัวหอมเหมือนกันนะ
เออ
โอ้ที่คุณเล่นละครกับผมใช่ไหม
น่า
ปกติโอ้ไม่ได้
ต้องมีคุยด้วยเหรอ
คุยดิคุยเลย
ไหนมึงจองกับกูไม่มีคุยอ่ะ
คุยเป็นไรอ่ะ
อ่ะคุยคุยคุยอ่ะ
แล้วปกติชอบใส่ฝอฮะเพื่อน
ใช่ใช่ชอบสายฝอ
ใส่ฝอไง
ก็แบบเป็นฝรั่งอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมมึงต้องเกากูด้วยอะ
ไม่ธรรมดานะ
อะไร
โหนกนะ ไข่ตุ้มหรือไข่ตุ้ม
ได้ไหมคะได้อยู่ไหม
ได้คุณก็สวย
พอได้ไหม
คุณก็สวยก็น่ารัก
แล้วไม่ไปนั่งห่างจังอะ
ฮะ สเปคอยู่สเปคอยู่ผมว่าก็โอเคนะทีนี้ถ้าคุณอะไม่โอเคอะคุณก็กลับก็ได้
เออ ไม่ง่วงพอดี
จะนอนเหรอ
นอน
นอนกับผมปะ
นอน
เอาดี
แฟนฉัน2 คืน
กลัวจริงนะ
เอากูก็เอา
ไม่ติดนะ
ไม่ติด
ปิดกล้องนี้
<laughs>
เฮ้ยง่วง
ไม่แต่ในรายการอะ
ทำไม
เคยดูว่าแบบมีแช่น้ำวันนี้จะได้แช่น้ำไหมอะมีเอ้ย
มึงกล้าหรือเปล่ามึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย
กล้าหรือเปล่า
มีดอกไม้เลย
กูโรยให้ซานิไม่ยอมนอนกับกูแล้วกูโทรตามไข่เน่าเอาดีๆมึงกล้าเหรอ
กล้า
อ่ะมึงถอดดิให้กูถอดดูนี้ กล้าเปล่าอ่ะถอด อุ้ยโอ้โห อุ้ย
อ้วน
อาบเลยกูหนาว
กูหนาวเหมือนกันมานั่งเป็นเพื่อนหน่อย
หนาวไม่เป็นเหรอ
มาอาบให้หน่อย หนาวมากหนาวมาก
โอ้แต่เพื่อนสายฝอเนี่ย
เออ
สมมุติว่าถ้ารายการออกไปนี่แฟนฉัน1คืนคุณนอนกับผมปุ๊บฝรั่งดูอยู่ไดเรกหาคุณไอจีอะไร
มินมินรัตวันค่ะ
และไอ
มองหน้าสิ
อ๋อ แต่คุณไม่เคยเล่นบทช่อง3นะ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเขาเป็นแม่บ้านมั่งแล้วก็อะไรนะคนใช้
อืม
ใช่ไหม
หนาวมาก
หนาวไหมอะ
หนาวมากหนาว
ช่อง 3กูว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องติดต่อมึงอะเชื่อดิแต่ถ้าฝรั่งดูมึงอะเพื่อนเชื่อผมนะแล้วเพื่อนจะนอนกับผมจริงเหรอ
แจ็ค
กูเคยโทรมาขอมึงเรื่องอะไรอ่ะพูดมาได้เลย
<laughs> ขอมานอนด้วยบอกขอนอนด้วยได้ไหม
เมาไงผมพากผมเวลาเมาผมชอบโทรหาพี่ๆดาราหลายๆคน
ดีนะคือถ้าโทรมาตอนเมาเหมือนกันอ่ะก็จะบอกว่าได้
อ๋อเป็นคนเมาเลยแบบได้หมดเหมือนกัน
ไม่ใช่ได้หมด
หมายถึงสนุกสนานอะ
ใช่สนุกสนาน
ผิวสวยมากนะ
จริงเหรอ
อันนี้จริงๆอะยืนหน่อยยืนหน่อย
ดูหน้า
โอ้ ดูหน้าอยู่
หน้ากูอยู่นี่
ผิวสวยหันหลังหน่อยไม่แต่คุณเป็นคนผิวสีแทนสวยผมชอบผู้หญิงผิวสีแทนน่ะสวย
ไม่แต่ ใช่แต่ อุ๊ยแต่หลายๆคนอ่ะผู้หญิงไทยอ่ะจะไม่ค่อยกล้าใส่ชุดว่ายน้ำใช่ป่ะเฮ้ย
คุณมั่นใจอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวว่าแบบก้นลายแบบใส่ไปเลยใครๆเขา
นี่
ใครๆเขาก็ก้นลายนึกออกป่ะไม่ต้อง
น้องไข่เน่า
เออไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ย
โทรหาไข่เน่า ทีมงานได้ไข่ตุ้ม ไม่หนงนของพี่ ขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวไปรอป่ะ
ไป โอเค
เดี๋ยวเจอกันเลยคืนเลย
เจอกันค่ะ อ้วน
เอาดีเอาดี ไปนอนที่ไปนอนที่ไปนอนที่กูก็ไม่เคยนอนไอหัวใจอย่างนี้ด้วยเนี่ย
อ้วน เอาไปนอนดีๆเหรอ นอนแบบเพื่อนกันเหรอ
คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะอยากให้ผมมานอนใครนะฮะอันนี้ก็นอนกับเพื่อนรักผมนะนี่ไข่เน่าเอ้ย
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
โยโย่อ่ะมาเจอน้องไข่เน่าเจอน้องแล้วพี่ก็อยากจะไต่เต้าเอ๊ะเจอแจ็คอย่าเพิ่งทำหน้าเศร้าเอ๊ะเพราะตอนนี้จะชายอินอยู่บนจะพงเข้าไปเข้า เพราะว่าคนอย่างผมเนี่ยอยู่กับแจ็คอะ แต่ตอนนี้ในใจแจ็คคิดบอกว่าอยากจะเด้าเอ้ยเฮ้ยทำไมทำหน้าอย่างเงี้ยแจ็ค
ออกไป
ขัดจังหวะใช่ไหมแจ็ค
มึง ออกไป
โอเค
ออกจากห้องกูไป
โอเคโอเคโอเคขอโทษที่ โอเคขอโทษครับขัดจังหวะ
ออกไป เพลงรายการก็ร้อง อันนี้ก็มาร้องอีก แต่เมื่อกี้มันร้องว่าอะไรวะ
มาเจอน้องไข่เน่าแต่ฉันชื่อไข่กุ้งเลย
งง
เอาใหม่อ่ะอยากได้ใหม่อ่ะ
นอนฮะ
อยากมีเพลงของตัวเองไง
นอนก่อนแม่โหนกนู้น
แจ็ค
ออกไปแล้วออกไปแล้วไปตากล้องออกไป
โอ้ย พี่แจ๊ค